สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพากันมากินชาบูหม่าล่าแถวตรงสะพานควายนะคะ อยากจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆ น้ำซุปก็เลิศแล้วนะคะน้ำจิ้มน้ำพริกเลิศไปอีกนะคะ ทุกคน คืออร่อยจริงๆนะคะ คือเชียร์มาบ่อยมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้พิเศษมาก มันมีเพิ่มอีกหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน่องไก่ หมักหม่าล่าผงซอสพริกหม่าล่านะคะ แล้วก็จะมีกระดูกหมู กับ หลากหลายอย่างมากเลยค่ะข้าวผัดไตปลาก็มีนะคะ ทุกคนเขาจะทำเป็นแบบกล่องๆวางไว้ให้ เราสามารถหยิบทานได้เลยนะคะ อันนี้คืออร่อยมากนี่ดูหน้าฉัน <laughs> เก็บผมอย่างเรียบร้อย เปิดเหม่งมาเลย อันนี้น้องป๊อปปี้นะคะ กับพี่เจนนี่นะคะมันมากัน3สาวนะคะ3คนเกอรี่เบอรี่นะคะ สวยมากแล้วก็กินแบบฉ่ำๆคือกินไปกินมาแบบโต๊ะข้างๆคงจะตกใจนะคะว่ามึงมากินหรือมึงมาแดก กินเยอะมากตักไม่หยุดไม่หย่อนนะคะทุกคน มาถึงเครื่องดื่มนะคะอันนี้จะเป็นน้ำสับปะรดนะคะ คืออร่อยมากแกแล้วก็มีน้ำเปล่าไว้ล้างปากนะคะ กินเลยดีกว่าไม่พูดเยอะ <laughs> เน้นกินอย่างเดียว ผมนี่กินอย่างเดียวเลยครับนะคะ ดูดเอาดูดเอาดูดเอาอร่อยมากป๊อปปี้ก็บอกว่าขอเข้ากล้องด้วยนะคะหันมาเลยทีเดียว <laughs> โอ๊ยขำไม่ไหว ดูแก มีหลากหลายอย่างให้เลือกมากดูนี่ เป็นสายพานแบบนี้นะคะ แกก็สามารถเลือกได้เลย หยิบขึ้นมาได้ ถ้าอันไหนมาถึงตรงหน้านะคะ เราก็สามารถหยิบได้เลย นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสายพานแบบนี้เลย หยิบหยิบหยิบเขาจะมีเตาให้เรา2เตานะคะ อีกเตาหนึ่งจะเป็นเตาต้ม เตาหนึ่งจะเป็นเตาทอดนะคะ แกนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเห็ด <laughs> ฉันลืมไปแล้ว เห็ดของน้องป๊อปปี้นะคะ คือน้องป๊อปปี้บอกว่าพรุ่งนี้หนูจะไปทำงานไม่ได้นะคะ เพราะหนูเมาเห็ด คือ ในจานมีแต่เห็ดล้วนๆค่ะเธอ เธอดูนี่น้องกินเหมือนอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยไหม <laughs> กินไปเมาไปกินไปยิ้มไปเลยแก มาทีนี้มาดูเตาของฉันบ้างนะคะ แกเอาจริงๆนะฉันชอบกินผักมาก เอาผักไปต้มแบบว่าเละๆแบบนี้คือแบบ เลิศอ่ะแก แกดูฉันกินดิ <laughs> อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆเลยอ่ะดู คือเป่าแล้วแบบควันขึ้นกินร้อนๆแบบนี้คืออร่อยมาก แล้วก็ผัก น้ำจิ้มนิดหน่อย น้ำลายไหลเลย พูดไปพูดมาฉันอยากจะกินอีกแล้ว ขอกินแบบนี้ทุกวี่ทุกวันได้ไหม <laughs> เอาเงินจากไหนมาก่อน พูดถึงเรื่องเงิน อันนี้ค่าหัวคนละ269 บาทนะคะ ทุกๆวันพุธจะมีส่วนลด 50 บาทนะคะ แล้วก็จะมีสะสมแต้มคะแนนด้วยนะคะ พากันไปกินได้อร่อยมากๆเลย ดู ฉันต้องมาถ่ายนะ คือ กินข้าวก็สวยอะแก เวลากินยังสวย ดูพี่เจนสิ สวยมาก ป๊อปปี้บอกฟินเวอร์ ฟินจริงๆนะคะทุกคน กินไปยิ้มไปอร่อยมาก สิ่งที่ฉันชอบที่สุดนะคะ ไม่อยากจะพูดเลยแบบ เบคอนร้านนี้มันเลิศเลิศจริงๆนะคะ จะมีเบคอนแบบว่าเบคอนหมูด้วย แล้วก็เบคอนแบบสันคอหมูอยู่บนแบบ อยู่บน ถ้วยอะแก คือมันไหลมาแล้วฉันหยิบไม่หยุดอะจนแบบ คนที่อยู่ตรงข้ามฉันคือมองแล้วมองอีกดู ความเล่นหูเล่นตาของป๊อปปี้กับพี่เจนทะเลนไหมแก <laughs> แกว่ามันทะเลนไปไหมถึงเวลากินผลไม้แล้วค่ะ อีฉันก็ไปหยิบมานะคะ คือ จะมีมะม่วง แตงโม แล้วก็สับปะรด 3 อย่าง <laughs> แกดูน้องมันเล่นดิ มันทะลึ่งอ่ะ มันทะลึ่งใส่ฉันแล้วอะแก คือ ฉันก็จะบอกว่าแกกินก่อนนี้ แกชิมก่อนเป็นหนุนทดลอง เพราะว่าฉันไปหยิบมาแล้ว น้องก็ชิมสับปะรดก่อน อือหือ <laughs> น้องบอกว่าหวานมาก แต่ดูนะ คือฉันลองกิน พระเจ้าจอร์จคือโคตรเปรี้ยวอะแก เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ด สับปะรดยังไม่สุกเว้ยแก แต่ว่าเขาอะแบบว่า เขาก็เอามาแบบ ขายอะคือ ของฟรีอะเนาะโอเค ทนทนกินไปหมด ถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเขาปรับอีก ต่อไปก็เป็นการกินมะม่วง <laughs> ป๊อปปี้ก็บอกว่า หวานเหมือนกัน <laughs> หวานเจี๊ยบ แต่คิ้วดูจากคิ้วแล้วไม่หวานนะคะทุกคน ดูทรงแล้วไม่น่าจะหวานเลยค่ะ โอเค น้องก็มองไปมองมาหยิบแตงโมมา อร่อยไหม โอเค อันนี้น่าจะหวานจริงแล้วแหละ เพราะว่า ส่วนตัวเชยเองก็ชิมมาแล้ว <laughs> ถ้าเป็นแตงโมหวานจริงๆค่ะต่อด้วยของหวานเลยละกัน อันนี้ครับ เรียกว่ารวมมิตรนะคะ น้องก็จะหยิบ ตักลูกชิดมาด้วย นางบอกว่า เดี๋ยวหนูขอชิมคำนึงก่อนนะ ถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวหนูบอกพี่อีกทีนึงนะ ดูนะแก กว่าจะบอกฉันได้นะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ก็คือจะหมดถ้วยแล้วค่ะทุกคน กว่าจะหมดถ้วย ก็คือเพิ่งจะพูดแบบว่า ใช้ได้ ดูนะ ดูความทำหน้างง ทำหน้าสงสัยของนาง ขออีกรอบนึง ขออีกนิดนึง ยังไม่รู้สึก ยังไม่รู้ถึงความอร่อยเลย ดู ทำหน้าทำตา ขออีกคำนึงนะ อีกคำนึง ตากไป งับ ยังไม่รู้ คือจะหมดจานแล้วนะทุกคน ดูดิ ขออีกทีนึง อันนี้เฉาก๊วยเน้นๆ งับ คือในปาก <laughs> คือในปากยังไม่หมดเลยนะเว้ย แล้วในถ้วยคือหม่ำไปหลายคำมากแล้วกว่าจะพูด โอ๊ย แกน่าเกลียดมาก ฉันมาดูดเส้นอะไรแบบนี้ <laughs> คือเส้นแก้วอ่ะเป็นของโปรดของฉันเลยนะเว้ย ฉันชอบกินมากแบบ ไม่ว่าจะยำจะตำหรือจะอะไรก็ตาม คือต้มแบบนี้ฉันก็ชอบมากแบบ I love I love ที่สุดเลย กินแม่งเลย <laughs> เอาค่ะ กลับเดินกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน คือระหว่างทางอ่ะมันจะมีร้านแบบว่าคาเฟ่อยู่ข้างๆค่ะ เป็นร้านอาหารลาบอีสานค่ะ เขาเปิดเพลงแบบโคตรม่วนนะแก แกดูฝั่งนู้น เขาเรียกเบียร์ปักเบียร์ ไม่ต้องเสียตังค์เข้าร้านนะคะ เต้นข้างทางได้เลย เฟี้ยวเฟี้ยว